แนวโน้มราคาทองคำประจำวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกอะไรกับเราบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เรารู้ได้จากเทคนิค เราจะเรียนรู้เทคนิคจาก ห้า เทคนิคในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเพื่อฝึกฝนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ กับกราฟตัวอย่างในวันนี้ ตามไปดูกันเลยครับ วันนี้เทคนิคอลบอกอะไรกับเราบ้าง ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วย จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เป็นกราฟจากเมื่อวานนะครับ แจ้งเอาไว้ว่าราคาทองคำเนี่ยจากโลที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญตรงนี้ครับ เด้งขึ้นมาทำไฮไว้ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เหรียญตรงนี้ เด้งขึ้นมาเท่าไหร่ครับ เซซะว่า สองสองเก้าสาม กับ สองสองเก้าสอง จุดเก้าแปด ก็ตีซะว่า หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ตรงนี้ราคาทองคำเด้งมา หนึ่งร้อย เหรียญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่าน น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ในการเด้งขึ้นมาครั้งนี้ของราคานะครับ แล้วอย่างไรต่อครับ พอเรารู้ตรงนี้แล้ว แน่นอนครับ มันก็มีการย่อตัวลง การย่อตัวลงมาในครั้งนี้ ก็เลยตีแนวรับจากฟิโบนัชชีเอาไว้ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับ รายงานตัวแจ้งกันเข้ามาเลย เราก็ได้แนวรับจากฟิโบนัชชีมาเมื่อวานนี้นะครับ ที่ตีแนวรับเอาไว้ ซึ่งก็คือตัวเลขด้านข้างเลยนะครับ สี่แนวรับ แนวรับแรกก็คือเจ้า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ราคาลงมาที่ สองพันสามร้อย เท่าไหร่ครับ ลองไปดูกันนิดนึงทำโลไว้ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้ราคาลงมาทำโลตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้า สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ เราก็เลยได้ว่า อ่า สักครู่นะครับ กราฟไม่มาซะแล้ว อ่า สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญแล้วมีการดีดตัวกลับครับ การดีดตัวกลับของราคาทองคำทำให้เราสามารถที่จะพิจารณาการ rebound ขึ้นมาของราคาทองคำอย่างนี้ครับ อึ๊บ ราคาย่อลงมาทำโล เนาะ ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญแล้วดีดตัวกลับ การดีดตัวกลับครั้งนี้จะดีดตัวกลับได้เท่าไหร่ จะเด้งขึ้นมาได้แค่ไหน เราก็ต้องใช้ฟิโบนัชชีในการที่จะหาแนวต้านในการเด้งขึ้นมาของราคานะครับ อย่างนี้ครับ ไปกันเลย จะเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ล่ะ เด้งขึ้นมาได้แค่ไหน ใช้ฟิโบนัชชีครับ กล่องเครื่องมือด้านข้าง ดับเบิลคลิกเข้าไป เอาฟิโบนัชชี retracement มานะครับ จาก high สองพันสามร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าแปดเก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ลากลงมาหา low ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญตรงนี้ปั้งวางเข้าไปเลยครับ เราได้มาทันทีครับกับแนวโน้มของการ rebound ขึ้นของราคา วันนี้จะ rebound ได้เท่าไหร่เอ่ย มาดูกันเลยครับ เข้าใจตรงนี้ขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ ถ้าเข้าใจว่าจากแนว การย่อลงมาครับ พักตัวลงมาสีดำเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยมาทำโลไว้ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญเมื่อวานนะครับ มีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ แนวต้านเป้าหมายการเด้งขึ้นมาของราคา เราก็ใช้ฟิโบนัชชีในการหาแนวต้านในการเด้งขึ้นมาสีแดงนะครับ ดังนั้นตอนนี้แนวต้านก็จะอยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ ใส่เลยฟิโบนัชชีโชว์เราไว้แล้ว เท่าไหร่บ้างเอ่ย ใส่เลยนะครับปึ๊บ อ่า เราได้แนวมารอเลยครับ เอาแนวมารอเลยครับ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญตรงนี้เลยครับ ปั้ง ทะลุไปหรือยัง ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ทะลุขึ้นมาแล้วเนาะ จากกราฟ แนวต้านถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองพันเจ็ดสิบแปดจุดหก สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญวางไว้เลยปึ้งตรงนี้ แล้วก็แนวต้านสุดท้ายก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญตรงนี้ครับ ได้แนวต้านมาทั้งหมด สาม แนวนะครับ เพราะแนวต้านอื่นเนี่ยทะลุมาหมดแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยรู้เลยว่าเจ้า สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญเนี่ยกำลังพยายามยืนอยู่นะ ยืนได้ไหม อ่า มันจะยืนได้ไหม เราก็ต้องมาดูกันนะครับ เปลี่ยนสีหน่อยให้มันเข้าใจว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เป็นสีอะไรดีล่ะ สีแดงแล้วกันเนาะ อ่า แบบนี้ครับ แนวต้านที่หนึ่ง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นะครับ แนวต้านที่สอง แปดสิบแปดจุดเจ็ด อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังพยายามจะยืนแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่ สองพัน เท่าไหร่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบหก ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ จะได้ อ่า จะได้แตกต่างเนาะ อ่า ตอนนี้ราคาพยายามยืนนะครับ ใช่ไหม ยังไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขอโทษด้วยครับสมาชิก กำลังพยายามพยายามยืน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่า เรียบร้อยครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เลยได้แนวต้านต่างๆมาตามที่เห็นเลย คือเราจะมีแนวต้านเหลืออยู่อีก สี่ แนวต้าน หลังจากตอนนี้ที่พยายามทดสอบแนวต้าน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ สองพันสามร้อยหกสิบหก จะยืนได้ไหม ถ้ายืนได้แนวโน้มราคาก็จะขึ้นต่อไปเจอแนวต้านถัดไปนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้แนวโน้มราคาก็จะย่อตัวลง ดังนั้นตรงนี้จึงต้องลุ้นครับว่าเจ้าแนวต้าน สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญเส้นสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านฟิโป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะยืนได้หรือเปล่า สมาชิกว่ายืนได้ไหม ตอนนี้มันพยายามมันทะลุขึ้นมาแล้วล่ะครับ ตอนนี้อยู่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว แต่ไอ้เจ้า หกสิบหก นะมันเป็น สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของฟิโป ถ้ายืนได้ครับ มันก็จะขึ้นต่อไปเนาะ เพื่อที่จะไปทดสอบแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เราก็เอาฟิโปมาใช้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายืนได้ นี่นะครับ ก็จะขึ้นต่อไป การขึ้นต่อไปก็จะไปทดสอบที่ไหนต่อครับ ที่นี่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ ใช่ไหมครับ เป็นแนวต้านถัดไปที่ฟิโป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ยืนไม่ได้ก็จะย่อตัวลงนะครับ แต่ถ้ายืนได้ก็จะขึ้นต่อไปเพื่อที่จะทดสอบฟิโปต่อไปก็คือเจ้า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญตรงนี้ ถ้ายืนไม่ได้ก็จะย่อลงมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสามารถยืน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ก็จะขึ้นต่อไปเพื่อที่ไปเจอ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย แปดสิบสามจุดเจ็ด กติเท่าแปดสิบสี่เนาะ ยืนไม่ได้ก็ย่อตัวลง นี่คือลักษณะการเทรดนะครับ กับแนวต้าน แนวต้านแต่ละแนวครับ จะมีผลกับการเทรดนะครับ ถ้าผ่านได้ก็คือขึ้นต่อ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็จะย่อตัวลง ลักษณะจะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันเนาะ อ่า ตอนนี้เลยจึงต้องลุ้น ลุ้นอะไรครับ ลุ้นเจ้า ฟิโป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ให้ยืนให้ได้นะครับ ยืนได้ไปต่อเนาะ เจอกัน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ลักษณะของการเทรดตาม Channel Trade การเล่นรอบทำกำไรกับแนวรับแนวต้านก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดยืนไม่ได้ขึ้นมา ถ้าแนวต้าน ถ้าเกิด สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญที่ตอนนี้กำลัง กำลังเป็นโจทย์อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามันยืนไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงว่ามันจะต้อง ย่อตัวลงใช่ไหมครับ ย่อตัวลงมานะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่ แนวรับแรกเลยครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ เหรียญตรงนั้นนะครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็จะย่อลงมานะครับ แล้วก็จะมีแนวรับเรียงรายตามฟิโบนัชชีที่จะต้องกลางใหม่นะครับ กับการย่อตัวลงเนาะ แต่ตอนนี้เป็นแนวโน้มของการดันตัวขึ้น เราจึงได้เป็นแนวโน้มของการเทรดตามกรอบสีดำนะครับ ตามเส้นลูกศรสีดำเลยเนาะ แนวต้านต่างๆรอเอาไว้ด้วยฟิโบนัชชีอย่างที่บอกเอาไว้นะครับ ทุกท่านเข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้วเนาะ เห็นภาพนะครับ อ่า จุดที่ต้องพิจารณาคือ สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญสีแดงตัวนี้นะครับ ว่าจะยืนได้หรือยืนไม่ได้กันแน่นะครับ ตรงนี้สำคัญเนาะ ตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดยืนได้ขึ้นต่อนะครับ ตามลูกศรสีดำ แต่ถ้ามือยืนไม่ได้มันจะย่อตัวลงมานะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ลูกศรสีดำนะครับ แนวต้านที่หนึ่ง ฟิโป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวต้านที่สอง ฟิโป หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวต้านที่สาม ฟิโป เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สามแนวต้านนี้สำหรับในช่วงกลางวันก็น่าจะเอาอยู่แล้วครับ แต่ว่าคืนนี้จะมีการแถลงข่าวของพาเวลเนาะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าข่าวมันเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันจะสวิงแรง แนวต้านแนวรับของช่วงกลางวันก็จะอาจจะเอาไม่อยู่นะ ดังนั้นสมาชิกเลยต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็ต้องลุ้น ลุ้นแนวต้านแนวรับตามนี้เลยนะครับ โดยที่ จุดที่ต้องรอดูและเฝ้าระวังก็คือเจ้า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เลยที่กำลังทดสอบอยู่ยืนได้หรือยืนไม่ได้นะครับ ไปต่อเลยเนาะทุกๆท่านเข้าใจแล้วไปต่อนะครับ โอเค เราก็มาดูกันต่อด้วย trend line นะครับ trend line trend line บอกอะไรกับเราบ้างตอนนี้ Time Frame ราย Day บอกกับเราว่าราคากำลังพักตัวอยู่ในกรอบนะครับ พักตัวในกรอบไหนเราก็ลากเลยครับ จาก สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด low ราย Day เนาะลากผ่าน สองพันสองร้อยแปดสิบหก ตรงนี้นะครับ เราก็ได้แนวรับออกมาเส้น trend line แนวรับของการเป็นแนวโน้มการพักตัวนะครับ ตามนี้เลยส่วนแนวต้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเราเอา high เอา high เป็นเกณฑ์เราก็จะได้ว่า ได้ว่าแบบนี้ครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญเป็นแนวต้านที่ต้องเฝ้าระวังใช่ไหมครับ ที่เราบอกกันไว้เมื่อวานนี้ นี่ก็คือแนวต้านที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ เส้นสีขาวนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับก็จะอยู่ที่เส้นสีแดงนะครับ ตามนี้เลยเนาะสมาชิกทุกท่าน เมื่อราย day บอกแนวโน้มตามนี้ เราจึงได้ว่าอะไรต่อเราไปที่รายสี่ชั่วโมงนะครับ ไปดูเทรนรายสี่ชั่วโมงกันนะครับ trend line สี่ชั่วโมงบอกให้รู้ว่าตอนนี้แนวโน้มของการพักตัวอยู่ในกรอบสีแดงของราย day เนี่ยเป็นอย่างไรครับ จุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ เราก็ตีเลยจุดสามจุดล่าสุดอยู่ตรงไหน เอาล่าสุดเลยนะ ของเก่าไม่เอาแล้วครับ เราเอาของปัจจุบันครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สามนะครับ อ่า ลากไปเลยครับนำ trend line มาใช้ จุดที่หนึ่งผ่านจุดที่สองแบบนี้ครับฮึบแล้วก็โคลนนิ่งเส้นเอามาวางไว้ที่ด้านล่างครับ อันนี้เป็นหลักการ trend line จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ จุดสามจุดตีเส้นเทรนได้ พอเราเอามาวางที่ด้านล่างปุ๊บ สมาชิกจะสังเกตเห็นอะไรครับ ราคา เจ้าราคาครับ ทองคำเนี่ยมันหลุด มันหลุดเส้นแนวรับสีฟ้าลงมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ ขยายมาดูครับชัดๆ พอเราขยายมาดูนะครับ ชัดๆ เราจะเห็นว่า กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่ราคาน่ะ หลุดกรอบ ลงมาแล้วนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าราคาไม่สามารถกลับเข้าไปในเทรนได้นั่นหมายถึงอะไร อ่าเราก็เลยได้เส้นแนว แนว trend line นะครับเป็นเกณฑ์เลยครับถ้าราคากลับเข้าไปได้ก็จะกลับเข้าไปเล่นต่อใน trend line คู่ขนานสีฟ้าเนาะแต่ถ้าเกิดว่า มันกลับเข้าไปไม่ได้มันจะลงต่อนะครับ เห็นภาพตรงนี้นะครับ ดังนั้นกลุ่มนี้นะครับ time frame รายสี่ชั่วโมงเนาะเป็นการ sideway ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมแล้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์ นะครับตั้งแต่วันจันทร์เอาเมาส์จิ้มไปที่แท่งแดงนะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาเนี่ยที่ราคาโดนทุบลงมานะครับโดนทุบลงมาราคาก็ พักตัวอยู่นะครับตอนนี้เพื่อที่จะทดสอบเส้น trend line สีฟ้า ด้านล่างนั่นเองครับถ้ากลับเข้าไปได้จะเข้าไปวิ่งขึ้นต่อนะครับตามรางคู่ขนาน uptrend ของลายสี่ชั่วโมงสีฟ้าแต่ถ้ากลับไม่ได้กลับเข้าไปไม่ได้จะมีการย่อตัวลงต่อนะดังนั้นตรงนี้สมาชิกต้องระมัดระวังเข้าใจขอห้าคนละสามตัวครับ สีเหลืองครับสีเหลือง นี่ก็คือหลักการ trend line นะครับ trend line ว่าแบบนี้แล้วตัวเราจะจะคิดอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วณเวลานี้เนี่ย ก็เป็นแนวโน้มของการที่จะต้องรอดูนะครับรอดูรอดูแนวโน้มว่าสามารถยืนเข้าขึ้นไปยืนบน trend line คู่ขนานสีฟ้าลายสี่ชั่วโมงได้ไหมนะครับได้ไม่ได้ตรงนี้เป็นจุดตัดสินในการเปิด เปิดพอร์ตนะครับในการวางแผนการลงทุนเพราะว่าถ้าได้จะหมายถึงว่าเป็น up trend ต่อไปเป็น sun sideway up ต่อไปตาม trend line คู่ขนานสีฟ้าแต่ถ้ายืนไม่ได้นั่นหมายถึงจะเป็น downtrend ของลายสี่ชั่วโมงทันทีนะครับตรงนี้เข้าใจเนาะสมาชิกจะเป็น up trend ต่อหรือจะเป็น downtrend จึงต้องรอดูไหมล่ะเราควรต้องรอดูไหม ตรงนี้ ถ้าช่วยพิมพ์มานิดนึงควรรอดูไหม ดังนั้นคุณยุทธจึงขอบอกว่าจริงๆแล้วเราควรต้องรอดูนะครับเราไม่อาจจะคาดการณ์นะครับล่วงหน้าได้คืนนี้ก็มีการแถลงข่าวของพาเวลซึ่งมาแถลงเกี่ยวกับ ทิศทางของดอกเบี้ยเนาะจะลดไม่ลดอ่าอย่างไงเงินเฟ้ออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็พูดแล้วพูดอีกนะพูด พูดหลายตลบเนาะแล้วก็นักข่าวก็คาดการณ์กันไปนะนักลงทุนก็คาดการณ์กันไปดังนั้นวันนี้เนี่ยจึงแนะนำนักลงทุนนะครับว่า เล่นการเล่นรอบการสวิงนะครับพักตัวแคบๆนะครับในรายสี่ชั่วโมง แล้วก็ในรายหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ เล่นรอบการพักตัวแคบๆ เพื่อเพื่อที่จะรอคอยไปก่อนนะครับ stop loss ต้องเข้มนะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ไม่ไม่เทรดเล่นรอบแหละ เราก็ควรจะต้องรอดูนะครับ ตรงนี้ นะครับ แนะนำสำหรับวันนี้เลยเนาะ ไปทิศทางไหนก็ค่อยตามไปทิศทางนั้นจะเหมาะสมกว่านะครับ โดย low ที่เราเอามายืนยันตอนนี้ก็เอา low low เมื่อวานเนี่ยครับ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญเนี่ยเป็นเกณฑ์ไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็เอา low เนาะสักครู่นะครับ เป็นจุดตัดสินไปเลยครับ low เมื่อวานนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะครับ เส้นสีส้มแล้วกันเนาะ เอาเป็นสีส้ม เนี่ยครับ เป็นจุดตัดสินครับว่าถ้าย่อตัวลงนั่นหมายถึงจะลง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ย่อตัวลงนี่เราก็เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ครับ ปั้ง หลุดเมื่อไหร่ก็แปลว่ามันลงต่อนะครับ ก็วางแผนการลงทุนต่อไป แล้วก็ไอ้เจ้าเส้นสีฟ้าเนี่ยเราก็ใช้เป็นแนวต้านที่เป็นจุดเฝ้าระวังไปนะครับ ถ้าสามารถยืนได้เราก็ค่อยค่อยเข้าตลาดไป ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย แปดสิบ เหรียญเนาะ สองพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ถ้ายืนได้เนี่ยเราก็ค่อยเข้าตลาดไปนะครับ เราก็เอาฟิโปมาเป็นเกณฑ์ก็ได้ เมื่อกี้ฟิโปบอกว่าอยู่ที่ไร สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญตรงนี้ครับ ถ้ายืนได้ฟิโปแนวต้านที่สามเนี่ยนะครับ ถ้ายืนได้ก็ค่อยพิจารณานะครับว่าว่ามันจะเข้าตลาดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยืนไม่ได้เราก็เอา low เป็นเกณฑ์ไป อัน high ก็อยู่ที่เท่าไหร่ เขียนเลยครับ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ ฟิโป ยืนได้ ทำ high สะบัดหางไม่นับนะ <laughs> เข้าใจคำว่ายืนได้นะครับ ถ้าเกิดมันทำ higher high สูงกว่า แปดสิบสาม แต่มันเป็นแค่การทิ้งหางเนี่ย เราก็ต้องระวัดระวังด้วยนะ ยืนได้ของผมคือต้องยืนได้นะ ปิดแท่งลาย สี่ ชั่วโมงยืนเลยนะ แล้วก็ low อยู่ที่เท่าไหร่ครับ low อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เนาะ ถ้าหลุดลงไปแล้วปิดแท่งหลุดนะ ปิดแท่งลาย สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วหลุด สี่สิบเก้า เราก็ค่อยมั่นใจว่าราคาจะลงนะ ตรงนี้เลยครับ เข้าใจตรงกันนะครับ สมาชิกทุกทุกท่าน สอง ราคานี้นะครับ คือการปิดแท่งลาย สี่ ชั่วโมงนะครับ ยืนได้ ยืนไม่ได้ ยืนได้ทางด้านบน เราก็ซื้อตามไป แต่ถ้าเกิดว่าหลุด ด้านล่างแล้วปิดแท่งเราก็ค่อยขายตามไปประมาณนี้ครับ ดูที่ลาย time frame ลาย สี่ ชั่วโมงนะครับ Time frame อื่นไม่นับนะครับ งานนี้เป็นเทรนใหญ่นะครับ เป็นเทรนใหญ่ของรายสี่ชั่วโมงนะครับ ขอเอารายสี่ชั่วโมงเป็นเกณฑ์นะครับ ทุกท่าน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับแนะนำตามนี้เลยครับ ส่วนที่อยู่ระหว่าง สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เนี่ย ก็เป็นการเล่นรอบนะครับ sideway เล่นรอบ Channel Trade กันไปเนาะทุกๆท่าน ขอภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ ระหว่างราคานี้เราก็ Channel Trade กันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังการเทรดในวันนี้นะครับ เพราะว่ามีการแถลงข่าวของเจโรมพาเวลในค่ำคืนนี้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าไม่รู้ว่าเขาจะ พูดอะไรอย่างไรจะนำทิศทางของราคาทองคำได้ไหม ทองจะวิ่งตามสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า นักลงทุนจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดคืนนี้ไหม จะมีการไปจับประเด็นอะไรไหมบางทีเนี่ยเขาพูดยาวนะ แต่นักลงทุนไปจับแค่ประเด็นประโยคเดียวเองอะ่ะ แล้วก็เอามาตีความประมาณนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยโอ้โหตื่นตื่นตัวกันน่าดูตื่นเต้นกันน่าดูเลยเนาะดังนั้นตรงนี้เนี่ย ข่าวนะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อยู่ที่ประเด็นที่เขาจะไปจับอะเนาะว่าเขาจะไปจับประเด็นไหนมาเล่น เข้าใจความหมายใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ย ผู้ให้ข่าวเนี่ย ก็ถูกจับตามองเนาะแล้วก็เขาก็พูดแบบยาวเลยนะครึ่งค่อนชั่วโมงเลย แต่ว่า นักข่าวหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยไปเอาประเด็นแค่ประโยคเดียวอะของเขาอะแล้วเอามาตีความแล้วก็มาแบบว่าทำให้ตลาดตื่นตื่นตื่นเต้นกันนะเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับข่าวมันก็เป็นไปตามสิ่งที่ต้องการเนาะของ ของ Market Maker นะครับที่เขาต้องการให้ขึ้นเขาต้องการให้ลงเขาต้องการให้หลอกล่ออย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็นำข่าวนะครับมามาใช้ในการหลอกล่อนักลงทุนกันไปเนาะให้เกิดความตื่นเต้นกับตลาดประมาณนั้นเทคนิคว่ายังไงเราตามเทคนิคจะเหมาะสมกว่านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ครับ โอเคนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สิรี สบายดีนะครับพี่ คิดถึงครับ บาย